น้องๆเวลาน้อยนะคะ เราก็เลยจะมอบ ของขวัญผู้มีการคุณต่อ ขอเชิญลูกๆนะคะ แต่เมื่อกี้นะคะ เรายังขอบคุณกันไม่ครบนะคะ อะไรนะ ไม่เอาไม่เอาได้เปล่า แล้วจะหาที่ไหนคะ อ่ะเมื่อกี้นกเมกาไหมยังนกเมกา แล้วของอ่ะงั้นขอบคุณพี่อ้วนก่อนพี่อ้วนขอเรียนเชิญค่ะวันนี้พี่อ้วนมีของมาแจกพวกเราทุกคนนะคะเย้ ขอเรียนเชิญพี่อ้วนนะคะและของที่ระลึกเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะ ไม่มาแล้วเออ ไม่คุณครู ยี่สิบ ค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะอย่าเพิ่งอีกรอบหนึ่ง แฮปปี้ นะคะพี่อ้วนใจดีอีกเช่นเคยนะคะเรายินดีมากเลยพี่อ้วนมีอะไรอยากให้น้องๆทดลองจัดเลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะอยากจะขอบคุณป้ายสวยๆที่เราเห็นนี้ออกแบบโดยน้องเบสนะคะขอให้น้องเบสช่วยมารับของที่ระลึกจากพี่รุจเลยค่ะ
ให้ถ่ายรูป
อ่าใครถ่ายรูปเยอะแยะเลยอ่า น้องเบสอดตาหลับขับตานอนนะคะป้ายเสร็จตอนตีสองบ้างเที่ยงคืนบ้างนะคะกับพี่เกดป้ายมาอยู่สองคนนะคะกว่าจะได้ป้ายมานะคะ
คือมาทำไง
ค่ะก็น่ารักป้ายทุกงานที่เรามีเบสออกออกแบบทำให้ทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าการ create ไอเดียก็มาจากพวกเราหลายๆคนมาจากพี่แอนมาจากพี่เกดมาจากหลายๆท่านแล้วก็เจ้าของรูปต้องขอบคุณนะคะเจ้าของรูปภาพที่ให้มาทำป้ายนะคะก็มีน้องเดือนมีพี่แมวนะคะ มีพี่เปียกมีหลายคนที่เราไปขอไฟล์รูปมามีน้องป๊อปด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกแต่ละงานช่วยถ่ายถ่ายเก็บไว้ตอนพี่เกดขอช่วยส่งมาด้วยเพราะมันมีประโยชน์มากเมื่อเราจะทำป้ายนะคะกว่าพี่จะรวบรวมได้นี่ใช้เวลานานมากนะคะ เก็บเก็บไว้ก่อนนะคะลูกใหญ่ๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ อ่าน้องเบสนะคะ อ่าน้องเบสกลับมายัง อายาข้ามอ่ะคราวนี้นะคะเรามีเรามีแม่ทีมมีสีสีเขียวเอ้ยไม่มีละสีแดงและสีชมพูเมื่อก่อนจะเป็นเขียวเปลี่ยนนะคะก็อยากจะขอขอขอบคุณทีมนะคะ รวบรวมสมาชิกมีการวอร์มทีมงานกันมานะคะก็อยากจะให้ทีมออกมารับของที่ระลึกไปข้างไหนดี นะคะขอทีมสีชมพูค่ะพี่โดมน้องแอมลูกศรพี่เล็กพี่กบพี่กบตากนะคะออกมารับ ของที่ระลึกจากพี่รุจนะคะ ยกทั้งทีมเลยค่ะอยู่ไหนเอ่ย พี่โดมนะคะแอมลูกศร รับรับรับ ยกพี่ พี่เล็กกบตากนะคะห้าคนนะคะ อันนี้เป็นทีมสีชมพูนะคะที่รวบรวมทีมนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามของทีมนะคะประสานงานติดต่อสื่อสารช่วยกันเต็มที่ สีชมพูนะคะสีชมพูพี่เล็กด้วยพี่เล็ก มาเลยมาเลย นะคะ ประสาน ประสานงาน นั่ง ค่ะ ค่ะทีมต่อไปนะคะเป็นทีมสีแดงนะคะหัวหน้าทีมน้องอ้อมมาไหวเดินไหวไหมน้องอ้อมขาดิ อ้าว น้องแอนน้องนิ้งน้องฝนน้องยุ้ย พี่พี่รุจพี่รุจอุ้มเลยอุ้มเลย ในฐานะที่ทำให้อ้อมขาเดี้ยง พี่รุจจัดมาเลยพี่รุจ กระต่ายขาเดียวไม่งานนี้
นี่นี่พี่เจ็บจริงไหมเนี่ย อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษใครใครเป็นหมอนวดอ่ะ อ๋อยืมยืมไปนวดออกมาหน่อยได้ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลโอเค ห้าท่านนะคะอ้อมแอนนิ้งฝนยุ้ยจ้า สำหรับทีมสีแดง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อ แกนนำแกนนำทีมสีแดงค่ะ พร้อมยังคะ เวลาน้อยค่ะเวลาน้อยกรุณารีบนิดนึงค่ะ อ่ะถ่ายรูปมือ ฮัลโหลฮัลโหล หนึ่งสองสามแชะ ฮัลโหล จ้า อ่าน้องเมกาจ้า ท่านหนึ่งเมื่อกี้ ยังไม่ได้รับน้องนกค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะเป็นการมอบของขวัญให้รถเตรียมพร้อม ใครมีของขวัญจะมอบหรือไม่มีไม่เป็นไรถ่ายรูปคู่เป็นช่วงถ่ายรูปคู่โค้งสุดท้ายของวันนี้นะคะ ค่ะเข้าแถวเลยค่ะ อ่าวันนี้ ตกลงใครจะเป็นคนที่หนึ่งเชิญเลยค่ะ
เจน่าเจน่ามอบของก่อนให้เล่นเกม ไม่ได้น้อง อ๋อ วันนี้ในแบบเราชุ่มนะ
เป็นของที่พี่ ใช่